สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีตอน หนึ่งหกโมงกว่าจะทุ่มหนึ่งแล้วทุ่มหนึ่งหรือยังคะ ทุ่มหนึ่งยังคะป๊า
ทุ่มสิบนาที
ทุ่มสิบนาทีค่ะ
ได้เวลาเปิดเบียร์กิน
ตอนนี้ เราอยู่ที่เดิมค่ะ อยู่ที่ไหนอยู่ที่ร้าน เดี๋ยวจะเป็นพิธีในการมอบป้ายใหม่ให้ผู้จัดกนุยให้ผู้จัดการ นู หน้าแตกเลยค่ะทีนี้
ไม่ได้ใช้ครีม ครีม
เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาใหม่ค่ะ รอสักครู่ค่ะ
ให้มันแน่นกว่านี้
นี่คือป้ายใหม่ให้ผู้จัดการค่ะเดี๋ยวที่ที่ซื้อป้ายใหม่มาให้ผู้จัดการสั่งทำป้ายใหม่ให้นางค่ะ เพราะว่าป้ายเก่านางดูไม่เลิศ อะไรมัน นางต้องเลิศเลิศค่ะ ทุกอย่าง นี่ค่ะ เชิญค่ะพี่ปุ้ยมาทางนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปไขค่ะ เมื่อกี้หลังจากที่ว่าเราไม่ได้ไขน็อตมันก็เลยหลุด อันนี้เราก็เลยมาไขน็อตค่ะ เอาน็อตขันนะคะ ไม่ใช่ไขพูดผิดค่ะ
อ่ะทีนี้ตรงๆนะ
ค่ะ นี่นะคะ ป้ายใหม่ของนาง ต่อไปเราก็จะไปทำป้ายเขียนว่าอาหารตามสั่งไส้กรอกทอด ลูกชิ้นทอด ส้มตรงส้มตำตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ย นี่ลูกค้าประจำเรามาแล้วค่ะ
ไม่ได้จะผิดกันเลย เอากาแฟไหมครับ
เลิศค่ะ นี่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราผู้จัดการมาค่ะ นี่ เดี๋ยวเราหาที่ตั้งกัน จะเอาปลาจะเอาป้ายเก่าของนางออก เชิญค่ะ นี่จะเอาป้ายเก่าของนางออกค่ะ ป้ายเก่าของนางไม่เลิศ นี่เป็นป้ายใหม่ที่จิ๊สั่งทำให้นางค่ะ ป้ายทั้งชุดนี้เก้าร้อยบาทนะคะ มีป้ายแล้วก็ตัวยืนค่ะเก้าร้อยบาท ไม่แพงนะคะ เป็นป้ายร้านเดียวที่จี๊ไปทำกับป้ายของจี๊เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะทำป้ายขายลูกชิ้นอาหารตามสั่งส้มตำนะคะ เมนูนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เอารูปเราลงไปด้วย รูปฟ้า ตอนนี้ร้านเราก็ มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศเดิมๆนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ ตอนนี้หนึ่งทุ่มกว่าเนาะ บรรยากาศมันจะเป็นช่วงประมาณนี้เนาะ นี่ สองข้างเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่ ป้ายสองข้างเลยค่ะ มีตั้งแต่ กาแฟร้อนแตงโม กาแฟโบราณ สตรอเบอรี่เนตกาแฟกล้วย กาแฟดำแฟนตาลูกโอเลี้ยงโอริโอ โอเลี้ยงยกล้อไมโลโกโก้ ชาดำ นี่ค่ะ ทุกอย่างของนาง ทุกอย่างยี่อร่อยคุ้ม ยี่สิบห้า บาทราคาเดียว นี่ค่ะ ของนาง อ่า ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ป้ายใหม่สวยไหมคะ
สวยค่ะ
สวยค่ะไม่ถูกใจครับ
ถูกใจไหมคะ
ถูกใจค่ะ ต้องขอบคุณ
สวัสดีค่ะหรือยังคะ
ฮะ
สวัสดีค่ะหรือยัง อ๋อ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสปอนเซอร์
ต้องขอบคุณเจ๊กับเสี่ยมากนะคะ
สปอนเซอร์นม
ที่
ขอบคุณสปอนเซอร์นมทีพอร์ต
อยู่เบื้องหลัง <laughs> ผู้อุดหนุนสปอนเซอร์
โอ้ยช่วยๆกันไปเนาะ
ขอบ
เฮงๆรวยๆนะคะ
ขอบคุณสปอนเซอร์นมทีพอร์ตด้วย
โอ้ย ขอบคุณเช่นกัน
กิจการรุ่งเรือง
อืมขอบคุณเช่นกัน ผู้จัดการก็น่ารัก
เนี่ย ขอบคุณสปอนเซอร์นมทีพอร์ตด้วยค่ะ
ทุกอย่าง นางทำทุกอย่างในร้านเนาะ การให้ไม่จำเป็นต้องเป็นอันที่อันของอันยิ่งใหญ่แต่
ที่เรา
เราได้ให้
มีคนมีคนบอกพี่เนี่ยที่แรก
นะคะ นี่
ทำไปไว้เนี่ยมันไม่เห็นเพราะนี่เป็นคนที่แบบเมื่อก่อนที่ถ่าย
นี
ชอบดัดแปล่งชอบอะไรพวกนี้แหละดูอะไรที่มันไม่ work เดี๋ยวเราจะทำทาสีก็ราคา
คุณน้องบอสสวัสดีครับก่อนลูก น้องบอส น้องบอสครับ บอสสวัสดีครับให้แม่ก่อน สวัสดีครับให้แม่ก่อน สวัสดีครับเอ่อตอนนี้รถกำลังวิ่งไปวิ่งมาค่ะเพราะว่ามันเป็นเส้นหลักค่ะ เส้นนี้คือเส้นไปยันยโสเลยนะคะ เส้นนี้ค่ะ ยาวไปเลยค่ะ ผ่านเสลภูมิผ่าน อ่ายันไปยโสป้าใช่ไหมป้าเส้นเนี้ย
เส้นหลักเลย
เส้นหลักเลยใช่ไหมคะ
เส้นหลักเริ่มต้นตั้งแต่ ติดมิตรภาพมิตรภาพก็คือเริ่มต้นที่เมืองพลหรือบ้านไผ่ที่จะก่อนจะเข้าขอนแก่นยิงยาวผ่านสารคามผ่านร้อยเอ็ดผ่านยโสแล้วก็อุบลไปถึงนู่นนะครับอีสานใต้เลย
อ๋อ
แล้วก็วนกลับไปถึงนู่นเลยอ่าเส้นปักธงชัยไม่ใช่
แล้วก็
เส้นที่เส้นผ่านสุรินทร์ผ่านกลับเข้าไปในโคราช
อ๋อ
มันจะวนอย่างนี้ในเส้นนี้ยาวเลย
อ๋อจ้ะ มันก็เลยรถก็เลยวิ่งไวใช่ไหมคะป๊า
ถ้าเป็นถนนหลักเลย
อ๋อ เอาป้ายเก่าทิ้งเลยใช่ไหมคะป๊า
ไม่ถึง
ไม่ทิ้งเหรอคะ
โครงเหล็กเก็บไว้แต่ป้ายเก่าจะทิ้ง
อ๋อ เอาโครงเหล็กเก็บไว้ใช่ไหมคะ
แล้วหน่วยจัดการว่าจะเอา
นี่ค่ะ บรรยากาศ โอเคค่ะ ขอตัวไปทำกับข้าวมื้อเย็นกันก่อนนะคะ
เก็บไว้ก็ได้
คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปเดิมๆแค่อยาก
ได้ ไอ้เก็บไว้ตรงหลังร้านก็ได้
นี่ค่ะ
โอ้ตรงนั้น
เอาไปไว้ในห้องเลยค่ะ
อยู่ในห้องก็ได้
เราจะ
นี่ค่ะ สวยเนาะ สีสวยอะ สีน้ำทะเล
ที่แรกจะเอาสีนั่นแหละ
สีโกโก้มันมืดไป
รอบแรกไม่มา
เขามันมืด นี่ค่ะ นางอุดมสมบูรณ์มากค่ะ
โอเคค่ะ บองจี้พากิน
จริงๆน่าเลือกเลือกสีที่มันโปร่งเนี่ยนะ
ตอนนี้ให้ดูรถนะคะ ให้ดูรถนะคะ ช่วงนี้รถ
ที่แรกว่าจะเปลี่ยนสีแล้วว่าจะเอาสีอะไร
เยอะมาก
มาดูด้วยสายตาจากรูปอ่ะมันสวย
เยอะ นี่ค่ะ
แต่พูดถึงว่า ระยะของ
มองไป
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
การมองอ่ะมันไม่เห็น
ขอบคุณค่ะ
เราตั้งไว้ตรงนี้ดีไหม
ป๋าสวัสดีครับ
ได้
ป๋าไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับงั้น
ผู้จัดการไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ